ค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ 6 มิถุนายน 2567 นะคะ ก็วันที่ 6 กันแล้วเนาะ ก็ยังเหลืออีกหลายวันหลายมื้ออยู่ค่ะ กว่าเลขจะออกนะคะ วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยมีแดดค่ะ แดดออกบ้างเป็นบางช่วงนะคะ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะวันนี้ มันแบบอบอ้าวค่ะพี่น้อง FC ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะวันนี้ อบอ้าว เมื่อวานก็ว่าอบอ้าวแล้วนะคะ วันนี้อบอ้าวกว่าเมื่อวานอีก ฝนตกลงมาหน่อยก็จะได้อากาศเย็นสดชื่นนิดนึงค่ะ ไม่ตกนี่ก็กลางคืนก็ร้อนเหมือนเดิมนะคะ กลางวันก็ยังพอแบบมีอารมณ์พัดผ่านบ้าง แต่พอกลางคืนนี่เงียบเลยค่ะ ไม่มีลมพัดเลยค่ะ กลางคืนร้อนมากๆเลยนะคะ เอาสำหรับคลิปแนวทางนี้เนาะ ก็เป็นแนวทางดับหลักร้อยแล้วก็เด่นหลักร้อยให้นะคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางกันได้นะคะ งวดที่ผ่านมา แนวทางของเราทั้งดับทั้งเด่นหลักร้อยก็เข้านะคะ ดับก็ดับเอาอยู่นะคะ เด่นหลักร้อยก็เข้าค่ะ เอาเดี๋ยวไปดูแนวทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะคุณผู้ชม งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะคะ เลขออกตรงกับวันอาทิตย์เนาะ อันนี้เป็นตารางเลขล็อกตามวันนะคะ หวยออกตรงกับวันอาทิตย์นะคะ เลข 7 ตัวที่อยู่ในช่องวันอาทิตย์ลองจับคู่วินกันดูเนาะนะคะ ไม่แน่อาจจะมีอยู่ 1 คู่นะคะ ที่มาให้เห็นในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะคะ อย่างงวดที่ผ่านมานะคะ วันที่ 1 มิถุนายน 2567 หวยออกตรงกับวันเสาร์ค่ะ เลขล็อก 7 ตัวในนี้จับคู่วินแล้วนะคะ ก็จะมีคู่ 4 2 ที่เข้านะคะ งวดที่ผ่านมา 2 ตัวล่างออก 42 นะคะ เลขล็อกตามวันเราจับคู่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะ พาพี่น้อง FC เนาะ มาตัดเลขล็อกออก ไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยว อาจจะเป็นคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราขอลงแนวทาง ดับหลักร้อยให้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาลงแนวทางเลขที่ไม่มาด้วยกันให้นะคะ ลงแนวทางเลขที่ไม่มาด้วยกันให้เสร็จแล้วเราจะได้ มาตัด เลขล็อกที่เราจับคู่วินกันไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะนำแนวทางชุดดับไปกลับบนล่าง ทั้ง2ชุดนะคะแล้วก็เลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ เอามาตัดตัวเลขล็อกในช่องวันอาทิตย์ออกนะคะ เพราะว่าเลขล็อกในช่องนะคะตามวันแต่ละวันเนี่ยถ้าเราจับคู่วินกันนะคะครบทุกคู่แล้วมันจะได้21ชุดนะคะ21ชุดตัวเลขมันยังเยอะตัวไปเนาะ เดี๋ยวเราต้อง นำตัว ชุดดับนะคะ ทั้ง2ชุดแล้วก็เลขที่ไม่มาด้วยกันเดี๋ยวเอามาตัดค่ะ มันจะได้เหลือน้อยคู่ลงนะคะ แล้วก็ ถ้าพี่น้อง FC ทางบ้านใครมีแนวทางชุดดับ ไปกลับบนล่างนะคะก็ลองนำมาตัด เลขล็อกที่เราจับคู่ไว้เพิ่มเติมอีกก็ได้นะคะถ้ามันไม่ซ้ำกันกับดับที่เราลงให้หรือเลขที่ไม่มาด้วยกันที่เราลงให้นะคะถ้ามันไม่ซ้ำกันเอามาตัดเพิ่มเติมได้เลยเนาะตัวเลขมันจะได้น้อยลงนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวทาง ดับหลักร้อยแล้วก็เด่นหลักร้อยกันนะคะงวดที่ผ่านมานะคะในดับหลักร้อยของเราก็ดับเอาอยู่ค่ะเด่นหลักร้อยของเราก็เข้าที่5นะคะ งวดใหม่นี้นะคะเด่นหลักร้อย เราดึงมาน้อยมากเลยค่ะดึงมาแค่2ตัวเท่านั้นนะคะ งวดนี้ดึงมาไม่เยอะค่ะดึงมาแค่2ตัวเท่านั้น ดับหลักร้อยนะคะ งวดประจำวันที่16มิถุนายน2567นะคะ5 6 7ติดดับหลักร้อยของเราไปแล้วนะคะ ถ้าของพี่น้องทางบ้านมันไม่ติดดับมันเป็นตัวเด่นก็เลือกเป็นตัวเด่นไปเนาะดับชนเด่นเลือกเด่นกันไว้ก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าบางทีดับอาจจะดับเอาไม่อยู่นะคะ ส่วนเด่นหลักร้อยนะคะ3กับ4ค่ะ2ตัวนี้คือเด่นที่สุด จากตัวที่มันเหลือดับนะคะ5 6 7ติดดับ มันจะเหลือเลขอีก7ตัวนะคะที่มันไม่ติดดับนะคะ แล้ว7ตัวนั้นนะคะ เราคัดมาแล้วได้แค่2คู่นี้คือ3กับ4ค่ะ เพราะว่า3กับ4คือตัวที่เด่นที่สุดนะคะ อีก4ตัวมันไม่เด่นค่ะ2ตัวนี้เด่นเท่ากันนะคะ เอาไปเป็นแนวทางหลักร้อยได้เลยค่ะ พี่น้องทางบ้านใครที่มีตัวเลขที่จับคู่ไว้แล้วเนาะยังขาดหลักร้อยอยู่นะคะ ก็ลองนำหลักร้อยที่เราลงให้นะคะ3กับ4นะคะ เอาไปจับใส่ตัวเลขที่พี่น้องทางบ้านจับคู่กันไว้นะคะ ลองนำไปเป็นแนวทางได้ค่ะนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมก็เห็นแนวทางที่เราลงให้กันเรียบร้อยแล้วเนาะ แนวทางดับหลักร้อยแล้วก็เด่นหลักร้อยนะคะ ถ้าตัวดับหลักร้อยที่เราลงให้นะคะ ถ้ามันไปชนกับตัวเด่นหลักร้อยของพี่น้อง FC ทางบ้านก็ดึงให้เขาเป็นตัวเด่นไปนะคะ ดับชนเด่นเราก็ต้องเลือกเด่นกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีดับอาจจะดับเอาไม่อยู่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าแนวทางตัวเลขตัวดับนะคะ มันก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะคะ บางงวดมันก็ดับเอาอยู่ บางงวดมันก็ดับเอาไม่อยู่นะคะ หลุดก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าดับชนเด่นเราก็ต้องเลือกเด่นกันไว้ก่อนค่ะ ดีที่สุดนะคะ ส่วนเด่นหลักร้อยเนาะก็3กับ4นะคะ ตามที่เราได้ลงให้นะคะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันได้ค่ะสำหรับตัวเด่นหลักร้อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้กันก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากพี่น้องทางบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้กันนิดนึงค่ะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้ทางช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์กันหน่อยนะคะ ก็ขอคนละ1แชร์ก็ยังดีเนาะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กันนิดนึงค่ะ เอาคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ